ฟูจะหลับอีกแล้วเหรอ ฟูหาอะไร ไม่มีจิ้งจกแล้ว แกมองอะไร โอ้ มันหาของกิน งา ไปไหน อันจะไปที่เก็บอาหารมันเปล่า เธอดูมันมาที่เก็บอาหารมันจริงๆด้วย
มันเหี่ยวมันเหี่ยวแก่
อ๋อ วันนี้ วันนี้มันไม่ได้กินไก่แล้วมันก็ไม่ได้กินตับด้วย แล้วมันก็ไม่ยอมกินอาหารเม็ด ไหนไปเปิด ไปเปิดลิ้นชักโชว์อาหารตัวเองสิ เร็วๆ ฟู